มันเปิดคลิปไงดี3 2 1แล้วผมขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมชนะวิงแล้วก็อยู่กันใน MINECRAFT 1.21 EP 1นะครับ ไอ้เหี้ย ไปเริ่มเลยดีกว่าแผ่นดินใหญ่ปะ
ไม่ใหญ่อะเล็กกระติ้วเดียว
ฮะ
ต้นไม้ก็ไม่มี
โอ้โหทะเลไอ้เหี้ย
ต้นไม้ก็ไม่มี
ทะเลซาด
ลูกครูป่าเหรอ
ไม่ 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 ทะเลจริงเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูว่าดูลงได้สร้างเติมใหม่ไหวแมทธิว
ลูกบอก
เอ้ยไอ้ที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มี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 
เหมือนเราติดเกาะนะเพื่อน เหมือนเราติดเกาะนะเพื่อน
นี่เกาะเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่แผ่นดินใหญ่แผ่นดินใหญ่
แป๊บนึงไอ้เอาเดี๋ยวกูไปเอา sugar cane ก่อน
อุ้ยอุ้ยเหมืองเหมืองเหมืองไอ้ทีเหมืองเหมือง
ไหน
นี่ไงมาเริ่มเลย
อย่ารีบอย่ารีบดิ
มึงบอกเหมืองเนี่ยมึงมีของ โอ้เหมืองเหี้ยโคตรยาวเลยสัส
ยาวไม่เท่าของกูหรอก
เฮ้ย
เล็กชิบหาย
เออฮะ
มันเรียกว่าอะไรนะลาวบีนปะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ติดไปเก่ง
ไม่รอกูเลยตัดไม้ดิสัตว์
อันนี้คือฝั่งชนเปล่าอันนี้คือฝั่งพระนคร
เป็นไปได้ปะ
อันนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อีกฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้าน
อเมริกาเพื่อน
ใช่เหรอหมู่บ้านเหรอ
บ้านเหรอ
หยอกไม่ใช่
แม่มึงอ่ะไป
ตัดฝากตัดไม้โอ๊กเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวเอาไปสร้างบ้านได้
มึงมี sapling ไมโอ๊กอยู่
ทีมตัดไม้โอ๊กให้หน่อย
ตัดไปแล้ว
กี่อัน
21
ขอครึ่งชุดดิ
ตัดเองดิเหี้ย
อาจีนอยู่ไหนอ่ะ
อาจีน
หาหมู่บ้านอยู่
อาจีนขอดีหน่อยดิวางครับที่เทเบิลให้หน่อยจะทำขวาน
เฮ้ยนี่ไง sapling เอามาดิ
อะไรมึงอยู่ไหนก่อนกูอยู่ไกลนะ
อยู่ข้างมึงไอ้สัตว์
ไหน
ไอ้เหี้ย
ไหนมึง
โง่หรือมึงโง่เนี่ยไอ้สัตว์
นี่ก
ไหนู
ครับเทเบิลไงไฟ
ไอ้สัตว์
ไหนมึง
ยาว
อันนั้นมาทิวไหมเหรอ
กูอันนี้กูไอ้สัตว์
ไม่มึงอยู่ข้างๆแมทธิว
ไม่กูอยู่เออว่ะ
โคตรเอ๋อ เหี้ย
โคตรหน่อย
มึงมาจากไหนวะเนี่ย
ทำไมต้องถ่ายไว้สัตว์ คนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ปะวะ
ยื้อ กูก็ลองประมวลผลอยู่ไหม
ผิดพลาดเยอะเลยนะมึง
มันไม่มี skin ไหนเหี้ย
มึงก็อ่านชื่อดิเฮ้ยมีบัวด้วยฆ่าเลยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยกูตกเหมืองไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเกือบตายดีว่ะ
เฮ้ยกูเจอตัวเหี้ย
ตัวใหม่เหี้ยอะไรกูตัดไม้อยู่
มาวิ่งมาเร็วไปอมสวาน่า
แป๊บนึงกูตัดไม้อยู่ไอ้สัตว์
ไอตัวที่มันเป็นแบบตัวเล็กกลมๆเหลี่ยมๆปะ
เอ้ยตัวชมพูตัวกินมดเหรอ
ไม่มันคือไอตัวอะไรไม่รู้อะตัวกลมเหลี่ยมๆอะกูเคยเจอ
เออไม่อยู่กับกูน่ะ
มึงเอาไอเนี่ยไปให้มันอะอะไร spider
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนให้มันอะ
what the fuck
นินจาเต่า
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้สัตว์กูเล่นแบบ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากูเล่น พูดยังไงดีอ่ะไอ้ที่กูเล่น multiplayer กูนึกว่ากูเล่นคนเดียวน่ะ
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเอ้ยกูเจอหมู่บ้านไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยมึงส่งพิกัดมามึงส่งพิกัดมา
แป๊บนึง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 เดี๋ยว
โอ้กูนี่อยู่ไกลเลย
เอ้ยอยู่ใกล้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 
อยู่ไกลจากมึงอ่ะ
นี่กูส่งพิกัดแป๊บนึง
พิมพ์ส่งมาพิมพ์ส่งมาในนะ
เหี้ย
นี่พิกัดพิกัดพิกัด
ฮะ
33068
โหโคตรไกล
เตียงพร้อมมีเตียงพร้อมเลยเพื่อน มาเต็มเลยขอยากินแล้วกัน
ไหนวะ
เร็วถึงยังเนี่ย
เราเจอแล้วถึงแล้ว
มันจะได้นอน
เจอแล้ว โอ้ยเหี้ยหมู่บ้านมีถ้ำด้วย หรือเปล่า
เจอแล้วแต่กูยังไม่เจอเลย
เอ้ยหมู่บ้านมันมีถ้ำด้วย
เร็วเนี่ยมานอนอุ้ยไอ้เหี้ยมีที่ทำยาด้วย
สวยสวยบีวิ่งนะ
เออ
โอ้ยขนมปังสวยดิโอ้ยชุดเกราะ
330
68นิดเดียวอ่ะมึงเดินเข้าไปอมสวาน่ามาแล้วมึงก็ซ้ายๆหน่อยอ่ะ
ซ้ายหน่อยเอ้ยกูเจอไอ้เดี่ยม
นี่ตรงนู้นมีเตียงจำได้
เนี่ยเจอแล้ว
เตียงกูจองแล้วกันไอ้สัตว์เฮ้ย ไอ้เหี้ยปูมันเลื้อนกูไอ้สัตว์เฮ้ยชื่อหมู่บ้านเลื้อนกูกูอยากบ้านนอนเลย
ไปนอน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 เร็วนอน
เนี่ยสร้างบ้านโมน้ำได้เพื่อน
เออสร้างบ้านตรงนี้เวลาตรงน้ำเลยอ่ะ
เออมันได้แบบขยายได้นี่ตรงนี้เนี่ยตรงกลางแล้วก็ต่อทางเดินตรงนี้ต่อทางเดินตรงนี้
เอาปะ เอ้ย เอาเปล่าเอาเปล่า
ไ
เอาดิ
ต่อทางเดินให้หน่อย
ออมนี้อย่างเดียว
ตัดไม้ต่อทางเดิน
แม่งเกษตรกรแม่งสร้างโคตรเหี้ย
เนี่ยนี่ หลบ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 เดี๋ยวกูต่อให้ เดี๋ยวกูต่อเอ้ยจมน้ำทำเหี้ยอะไรเราขึ้นมา
ขาของอยู่ไอ้สัตว์
คาพี่อะไรใต้น้ำอ่ะ
เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไอ้กูเจอเด็กจิ๋ว
ชิวเอาปะ
เออ
เอาทางเดินสี่อันดิสี่บล็อก
สามดิมันจะได้ตบมันจะได้ข้างๆมันจะได้เออแล้วแต่
สี่ดิเพราะว่าตรงกลางมันได้เป็นสอง
ได้
มันได้เป็นเลขคู่ ต่อไปอีกต่อไปอีกต่อไปต่อไป
อย่ารีบดิอย่ารีบดิ
เอาบ้านเข้าฝั่งนู้นก็ได้เอาเข้าสองฝั่งเลย
ทุบไม้ให้หน่อยดิ ไม้หมดอ่ะ
เนี่ยแค่นี้ก็ได้
ไม้หมดละยิงกูทำไม ยิงกูทำเหี้ยเนี่ยสเกล
สเกลนี่ใช้เวลาแบบมึงเขียนแบบมาแล้วมันจะเป็นแบบ1ต่อเท่าไหร่
อันนั้นมันสเกล
ใช่ไหม
เกิดแน่โอ้ยเหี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 ้ยสเกลสเกลเหี้ยสเกลแม่งเบากว่าโหมด hard เยอะเลย นี่ไงเหี้ยกระจอก
ลงเหมืองป่ะลงเหมืองป่ะ
ได้มือขึ้นมาตรงข้างบนอ่ะไอ้เหี้ยหมูเยอะเลยอย่าเพิ่งฆ่านะ เก็บไว้ทำฟาร์ม
กูว่าฆ่าไปแล้ว
เฮ้ยมึงอยากฆ่าเดี๋ยวมันไม่มีปกป้องชาวบ้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันต้องใช้
ฆ่าไปแล้ว
กูเองอะปกป้องชาวบ้าน
โอ๊ย
แล้วกูจะฆ่าด้วยไม่พอใจอะไรกูฆ่ามันอะ
ปลูกต้นไม้ก่อน ไอ้เหี้ยไม้จะหมดละ
ไอ้จิมตัดไม้ไป ตัดไม้ไปจีน
ทำเลยครูค้าขวาน
ลงเหมืองเลย
ไอ้เหี้ยละไม้ขาวมันขึ้นปะวะไบโอมเหี้ยน่ะ
ขึ้นหมดขึ้นทุกไม้
ลงเหมือง
ไม้มึงไปตัดไม้ก่อนไป
เออกูจะเด็กจิ๋ว
ชิงเอาปะ
ไอ้ซันนะ
ในเหมืองวะเก่ง
อยู่ในใจไง
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยโคตรใหญ่อะ
อุ้ยชื่อโคตรใหญ่อะ
หมายถึงอะไรใหญ่
เหมือง
เหมือง
ที่เดียวกันวะเนี่ย
ไม่แน่ใจ
ไม่น่าใช่
ว่าขุดอันนี้ก่อนเอา ไปกัน
ที่กูจะตาย ไม่เขาหาว่ามึงอ้วนเปล่าแล้วมันเลยมุงมาหามึงอ่ะ
มันจะ
เอ้า
อ๋อไม่ใช่
กูไม่ใช่ไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไอ้จีนอ่านหนังสือยังจีน
เฮีย spawner อ้อม spawner
บอกกูทำไมเนี่ย
ซอมบี้ spawner ทำฟาร์มเวลไงฟาร์มเวลเลย
บอกกูทำไมล่ะไอ้ซาด
โอ้ยเหี้ย creeper อีกไอ้สัตว์แม่มึงอ่ะ
ได้เหล็กมา7 อัน
เอาเลย
ก็ถึงเฮ้ยกูปล้นทอส
ท็อตอะไรอะท็อตใครอะปล้นทำไมอะ
ทอสของชาวบ้าน
อย่าปล้นไอ้เหี้ย
ทอดมันมีทอดมันมีชื่อแปะไว้เหรอไอ้เหี้ยต้องไปบอกว่าปล้นอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยใครตีกูอีกน่ะไม่มึงอยากไอ้นี่ดิซอมบี้เกิดในหมู่บ้านทำไงอะ
เออไอ้สัตว์บ้านเราก็อยู่บ้านไอ้เหี้ย
เออ อีเหี้ย
มึงก็คิด
หมู่บ้านมันดีนะมันทำฟาร์มแกะให้กูด้วย <laughs> สวยจัดอ่ะ
แต่กูว่าฟาร์มแกะมันโง่ไปหน่อยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรได้อยู่
ไอ้เหี้ยแล้วฟาร์มยังไงไอ้เหี้ยนั่นอ่ะแม่งแกะแม่งหนีโคตรง่ายอ่ะเปิดประตูออกมันก็หนีแล้ว
เนี่ยนี่กูของกูได้มาเยอะอยู่ ดูดิดูในกล่อง สองอันไม่พอ ดูเผาเลยก่อน
เฮ้ยกูเผาจบอยู่ตอน
อะไรมึงก็เผาไปดิ ใครห้ามมึงอ่ะ
ไอ้ฮามุดลงฮามุดลง
จีนมึงครับชุดเกราะทำไมมันเปลือง
อะไร
ครับทำไม
กูพร้อมลงเหมืองเสมอกูจะหาให้กับพวกมึงไง
มันเปลือง
เหล็กกูทั้งนั้น
มันเปลือง
คือไอ้กูวะ
อย่าเห็นเหล็กรถนะอย่าเห็นเหล็กรถต่ำกว่า30นะ
อะไร
บอกเหล็กกูทั้งนั้นนะ
ไหนเด็กไว้ครับ
ไม่รู้อะหามา30กว่าก้อน
กูหามา40ว่ะ
ไอ้เหี้ย อย่าโคตรไร้สา อะไรที่จะทำก่อนเนี่ย
แหมก็อยู่บ้านมึงกันไอ้เหี้ย
มึงหามาให้กูมีประโยชน์กับทำก่อนจริง
จ้ามาคนรวย
ไอ้คุย
เออมีคนสร้างบ้านมันก็ย้ายอยู่
หน่อยไว้สัตว์
มายังไง
กูสร้างบ้านนี่กูต้องหาของทรัพยากรนี่กูต้องมาย้ายของมึงอีกไอ้เหี้ย
อะไร
ของก็เยอะไอ้ควย
เดี๋ยวกูให้อาหารแกก่อนน้องรักจุ๊บจุ๊บ ลูกอยู่ไหน
อุ้ย จุ๊บจุ๊บเป็นไอตอมเลย
<laughs> ไอ้อ้อมกูเจาะรูบ้านมึงได้ป่ะด้านหลังอะ
เจาะไม่ตรงกับประตูหน้ากูโรคจิต
<laughs> โรคจิต
ไม่สร้างเงี้ยเนี่ยทางเนี้ยทางเงี้ยเนี่ยนะ
ไม่ทันละ
ก็ได้
เจาะไม่ตรงประตูบ้านกูด่าอยู่
ไอ้ที่นี่โรคจิต
เจาะได้แต่กูขอให้มันตรงประตูบ้านเก่าอะ เจาะฝั่งตรงข้ามก็ได้เจาะให้มันทะลุไปเลยอะ
เออครับพี่
ไม่ใช่มึงโตไปใครแม่งไอ้วิศวะแม่งสร้างไม่ทันใจมึงไปทุบทิ้งแมวนะไอ้เหี้ย
กูดิสวายตาม
<laughs> อ้อมวิทวะ ไอจีนเรามาทำฟาร์มกันเถอะจีน
บ้านไม่มีประตูอะ Free Fire ไว้แหละ
<laughs> ดาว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  ทำฟาร์มกัน
ตรงไหนดีอะมึงทำดิ
ตรงนี้แหละ แบบนี้ เดี๋ยวอันนี้จะต่อเป็นทางยาวเออมึงทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นไปทำอย่างนั้นไปทำอย่างนั้นแหละ
เหี้ยมึงรู้ไหมเปล่าวัน
ทำไปทำไป
นี้กูไปเรียนเคมีไอ้สัตว์ไม่มีคนนึงนั่งเล่น Free Fire อยู่ข้างกู
เดี๋ยวกูเองละไอ้อ้อมน้ำ
โคตรเก่าอ่ะ
มันถึงกี่บล็อกนะ5ป่ะ
สี่
หรอ
ฝั่งละสี่
1 2 3 4มึง
แล้วก็เวกเตอร์รับสี่ได้
ขุดนี้ถ้ามันไม่พออ่ะ
เออ1 2 3 4 1 2
เอ้ามันก็มีน้ำอยู่มันทำไมไม่ทำให้แบบเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยอ่ะ
3 4คือยังไงทำสี่เหลี่ยมดิ
ไอ้แม่
เนี่ยก็น้ำมันอยู่ข้างใต้หมดเลยไม่ได้หรอ
เอาดินมาดินมา ดินมาดินมาดิกูช่วยเองมาเอาดินมาดินมา
เออถ้าน้ำอยู่ด้านเออว่ะถ้าน้ำอยู่ด้านใต้มันก็นี่ปะ
เอาดินมาให้กู ดินมาให้กูจีน
ไม่ก็ทำให้มันปิดให้มันหมดเลยเพราะน้ำมันอยู่ด้านใต้แล้วอ่ะ
ไอ้จีนเอาดินมาให้กูสิซับ เดี๋ยวกูทำเอง
เออว่ะ เอาไป กด control Q อ่ะกด control Q จีน control และ Q
เออกูคน อยากได้โดนมาทีเดียว
control Q control Q เออ
โอเค
เราปล่อยมันทำไปเฮียไม่อยากทำก็ปล่อยมันทำไปเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าจีน
แมทธิวอะไรแทงตูดมึงวะ
มึงเกย์กันนานมึงเกย์กันนานไหมครับเดี๋ยว
แมทธิวอะไรแทงหลังเว้ย
เฮ้ย มึงน่าถือดาบอยู่อะ
กลัว
พื้นที่มีจำกัด
เอาไง
โอ้ย เดี๋ยวทุบของกัน ปึ๊บ ย้ายของย้ายของ
เก็บของนะเรากูทุบแร่ให้ก็ได้ มาแล้ว
ไอ้เก่งแล้วกูต้องวางกล่องตรงไหนไอ้เก่ง
มารุ่นเดี๋ยวกูวางให้ไงไอ้ชาติ
วางดิ
มาเที่ยวเล่นด้วยกันมาเที่ยวมาเที่ยว
แบบนึงไอ้เก่งวางกล่องเร็วเก่ง มึงทุบไป วางกล่องเร็ว
กำลังขึ้นไปวางไอ้สัตว์
ไอ้คิตันกูไปแล้วคิตันกูไปแล้วไอ้เหี้ย
ตีเลย ตี
อันนี้เดี๋ยวกูรีเกมก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งหน่วงๆ
ตอนเต้นตอนเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันปักน้ำเนี่ยไอ้สัตว์ เอากล่องมานี่อีกสองกล่องมา
คราฟเลยคราฟเอาคราฟวางคราฟวาง
กล่องอยู่นี่กล่องโยนมาโยนมาโยนมา
ขวาสุดเป็นไม้แล้วกันนะ อันนี้เป็นพวกซีด
ซ้ายสุดแร่ซ้ายสุดแร่
แต่ต้นนี้เอาไว้วางเตาเผาละ
อันนี้บล็อก
ต่อกล่องขึ้นไปเลยสองชั้นสบายสบาย
ตอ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 
ออกไม่มีไม้เนี่ย
แล้วขึ้น
ไล่พวกอาหารเอานี่นะ ฉันไม่ สุดนั่นนั่นความรัก
เหมือนของเราจะเยอะแต่เราก็น้อยอ่ะ ฮะ
เตียงอ่ะเพื่อน
เดี๋ยวค่อยย้าย
เตียงเดี๋ยวขึ้นชั้นสาม
เอาไปชั้นสองก่อนแล้วกัน
ทีนึงของหวยออนไลน์
เตียงแม่งสีแม่งไม่โดดเด่นเปลี่ยนสี
นี่ไงได้ smooth stone มาแล้วนี่ ชิว อันนี้ใส่อะไรดีอ่ะใส่พวกเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
พวกมึงเดี๋ยวกูไปหาดอกไม้แป๊บนึง
อะไรจัดของ
ไอ้กลัว
ไอ้
นี่กล่อง
สัตว์
ครับกล่องอีกดีกว่า
ไอ้เจ็ดกระดวง
โอ้เวลกูหายเวลกูเก้าไปเนี่ย
ก้าวไก่
อยากจะไปก็ไปไม่ได้
ร้านไก่
โอ้พี่จะหาดอกไม้อะไรอ่ะไม่มีไหนเลยสัตว์
คือ เก่งจะอีกนานไม่ได้เก่งบ้านมึงเนี่ย
ใจฉันมันคงเหมือนรักเพียงตัดใจ
ไม้มันไม่พอไงเหี้ยมันเลยไม่เสร็จเนี่ยตัด
ก็ใส่ให้อยู่
ไปตัดให้หน่อยดิไม้ขาว
เออ
กูเตียงกูจะวางไว้ไหนดีวะ
เดี๋ยวรอฉัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันทุบเตียงเราไอ้เก่งมา set spawn ก่อนวางไปก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวตายเกิดไหนไม่รู้นะ ไอ้เก่งมา set spawn กันเก่ง
ก็นอนเลยสิอ่ะ
เออนอนเออนอนเลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นไป
เออนอนเลย
ไข่แม่งมาจุดหูหลังบ้านกูไอ้สัตว์
อะไรแทงหลังกูวะ
สองทางเลยแฮมเบอร์เกอร์
อะไรแทงท้องอะไรแทงหลังกูวะ
จีนโมเก
ไม่ได้นะอย่างนี้อ่ะ
จีนแม่งเกแล้วเกเข้าไส้
ไอ้เกย์
ไอ้เก่งแล้วเตาเผาใช้อีกฝั่งเหรอหรือว่าอะไร
เตาเผาก็
ก็วางอีกฝั่งนี้เหรอ
เอามา ไม่เดี๋ยวเตาเผาไม่เดี๋ยวกล่องมันวางเต็มอ่ะที่รู้อ่ะ
กล่องไม่เต็ม
เตาเผาไว้ไหนดีอะ
กูจะวางให้เต็มอ่ะไอ้สัส
ก็แล้วแต่
เตาเผาไว้ไหน เอาไว้แล้วกันตรงเนี้ยวางไว้ละ
มันรกว่าวก็วางแถวๆตรงนู้นนี่
เนี่ยได้แล้วเตาเผา
ฮะ
เอามาให้กูสองอันนะ
อย่างนั้นก็ได้
เป้งไปฟังด้วย แป๊บนึงเดี๋ยวกูทำอันนี้ก่อน
วางด้วยไอ้สัตว์เอาถ่านใส่ด้วยไอ้เหี้ย
ปึ๊บเนี่ยได้บาสมาแล้ว เอาไปเผาแร่นะจ๊ะ น้องๆหนูๆ
สวยใส่ถ่านดิถ่านอยู่ไหนอะ
แล้วนี่เดี๋ยวตัวกูอย่ารีบดิ มันมีเรามีเตาเผากี่อันอะ1 2 3 4 5 6ใช่ปะ
ก็มึงหันทิศแปลกๆ
เออกูตั้งใจไอ้สัส
ทำไมวะ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เห็นไหมมันอยู่ตรงเข้ามุมเนี่ยไอ้สัสมันไม่สวย
อ๋อ
กูเลยวางสรุปมึงเอาไปแยกมาสิกูไม่มีแยก
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะปล่อยมันไป ไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
ได้กูได้
เฮ้ย เต็มที่มึงเถอะแล้วแต่มึงเลย
อ่ะก็เหมือนเดิมแล้วกัน
เออ ตัดทุบ
ไอ้กลัว
มันไม่สวยตรงไหนวะ
โดน กูกรวก
เย็ดแม่
ไอ้กรวกไอ้สัส นี่เห็นไหมมันมองจากฝั่งไหนมันก็เหมือนกันเห็นปะเข้าใจปะ ไอ้เหี้ยกรวก
มึงทำอีกดิทำอีกที่เผาแร่อีกสักสองอันดิไม่ก็เผาอาหารอะ ชิบหายแล้วกูจะต่อไปยังไง
ปึ๊บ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 
กูเจอเพชร โอ้โหลบ35
มึงเจอเพชรเหรอ
เออ อย่านะมึง
เออพารีวิวบ้านกันไปเล็กๆน้อยๆ ไปดูก่อนไปดูข้างใน
อุ้ยเยอะด้วยเพชรเยอะด้วย หวานเจี๊ยบ กระเจียวเรื่องใส
นี่ด้านในโล่งด้านหลังเป็นฟาร์มโง่ๆนะครับ โอเค <laughs> ชั้นสองนี่ครับเป็นกล่องเก็บของอันนี้ก็เป็นเก็บพวกนั่นแหละไม้ไงกล่องใส่ไม้ เฮ้ย
ขำแล้วครับพี่ ได้เพชรมา5 ก้อน
เดี๋ยวได้ตายเดี๋ยวได้ตายเดี๋ยวได้ตายจะตายจะตายเก่งจะตายจะตายแล้วเก่งจะตายแล้ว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 เรียบร้อย
ของหายเก่งเก็บหมดไอ้เหี้ย
โอเคครับ
ไม่ กูตายทั้งหมดนะสัส
กล่องแรกก็เป็นไม้ อันที่สองก็พวกของฟาร์มนั่นแหละ อันที่สามมันเป็นบล็อกไอ้ปล่อยๆอย่างนี้แหละอันนี้ก็แร่อันนี้ก็ไม่มีที่อะไรหรอก อันนี้ให้ ชั้นสามก็ที่เห็นเมื่อกี้เลยเตียงโง่ๆนะครับแค่นี้แหละนะครับ EP แรกเดี๋ยวมาต่อใน EP 2ดีกว่า EP 2น่าจะลงเหมืองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน